สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ท่านผู้ชมครับ อาจารย์หนานต่อยพาท่านผู้ชมมาดูวัว มาเปิดตัวราคาวัวในวันนี้กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ปีใหม่นะครับ ไม่ได้นำวัวมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ตลาดนัดก็ไม่ได้ไป <laughs> เพราะว่าปีใหม่ ปีใหม่นะครับ แม่ท่านผู้ชมครับ พี่สุดหล่อของเรานะ สาวใหญ่แล้วครับท่านผู้ชม อายุ 15 16 เดือนแล้วครับท่านผู้ชม ดูบนรถนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นวัวชาโลเล่เลือดค่อนข้างสูงนะครับ หัวโล้นโดยกำเนิดครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ดูวัวดูบนรถอย่าเพิ่งเชื่อนะครับว่าใหญ่ เพราะว่าผมเคยพลาดมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ซื้อวัวบนรถนะครับ เข็ดมากเลยนะครับ ประสบการณ์ยังไม่พอ แต่ว่าเท่าที่ดูนะครับท่านผู้ชม ดูก้นนี่ครับท่านผู้ชมครับ ดูหางนะครับ ดูก้นดูหางแม่สวยจริงๆ นะครับท่านผู้ชม ตัวเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มารอดูว่าหลังจากที่ลงรถแล้วเขาจะเป็นยังไงนะครับ ดูคร่าวๆ แล้วมาแล้ว มาแล้วนะครับ พี่ทวีสุดหล่อของเรานะครับ พี่ทวีนี่เขาเป็นคนหาวัวเก่งครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พี่เขาโทรหาผมนะครับ บอกว่าให้มาถ่ายแล้วก็ลงขายให้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ ดู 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 แหม ผมมาดูแล้วมันสวยจริงๆ ครับวัวตัวนี้ ตอนนี้ก็ราคานะครับ ก็ 40 กลางๆ นะครับ ราคา 40 กลางๆ แต่ว่าจะใหญ่จะเล็กหรือจะถูกใจใครหรือเปล่า ต้องดูตอนลงรถครับท่านผู้ชม มาแล้ว มาแล้ว อื้อหือ ชมพูล้วนครับท่านผู้ชมครับ ชมพูล้วนนะครับ จมูกชมพูนะครับ กีบชมพู หูสั้น เป็นไง เป็นไง ชาโลเล่ตัวนี้ดูก้นครับท่านผู้ชม นมสี่เต้านะครับ ผมดูแล้วนะครับ นมสี่เต้า อื้อหือ ผ่องเชียวครับท่านผู้ชม ดู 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 สง่าไหมล่ะครับ ต้องแบบนี้ครับท่านผู้ชม วัวที่จะนำไปเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ในฟาร์มนะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 46,500 ครับท่านผู้ชม 46,500 นะครับ สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์โทร 0908916643 ครับท่านผู้ชม เป็นยังไง เป็นยังไงนะครับ วัวสวยเหลี่ยมตัว อื้อหือ แบบนี้ต้องแบบนี้นะครับ เลือดก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 83 นะครับ 75 83 นี่แหละครับท่านผู้ชม ดู ดู ดูนะครับ วัวยังไม่ผลัดฟันนะครับท่านผู้ชม ขนาดนี้แล้ว ถ้าผลัดฟันจะขนาดไหนครับท่านผู้ชมครับ สวยจริงๆ นะครับ แม่ชมพู เครื่องชมพู ครบเครื่องครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้พบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ 0908916643 ครับผม